วันนี้ไปทางโน้นปะไปทางโน้นดีกว่า คือ วันนี้ใส่เสื้อนะฮะเพราะว่า หนาว หนูใส่ดีๆสิ โอเคไป ความหนาวเป็นเหตุสังเกตได้ คือหนาวอ่ะ ว่าได้ ทำหมวกดีๆถ้าหยุดก่อนทำหมวกดีๆ โอเค ชุดเดิม เอา ทำดีๆ มือถือให้คุณหน่อย แป๊บนึง
หนาว
อากาศมันค่อนข้างหนาวเลยนะแม่
มันไม่ค่อนข้างหนาวคือมันหนาวเลย
มันหนาวเลย
มันไม่ใช่ค่อนข้างหนาวแล้วมันคือมันหนาวเลย
สวัสดี morning ทุกคนเลยนะฮะแม่แม่จ๋า วันนี้เป็นวันอากาศที่ค่อนข้างที่จะหนาวนะฮะ ให้เป็นชุดเดินเล่นของคุณนายในยามหน้าหนาว
มีหมวกกันน้ำค้างหล่น
จริงๆมีหมวกกันน้ำค้างด้วยนะคะ คือวันนี้แบบว่า ใส่หมวกกันน้ำค้างนะคะเพราะว่าเดี๋ยว ไม่สบายนะคะ เหมือนบูมแบบได้กลับบ้านเลยอะ ไหนคุณนายหยุดก่อนสิคะ ไหนหวัดดีแม่แม่ก่อนค่ะ หวัดดีแม่แม่ก่อนแล้ว มาหวัดดีแม่แม่ก่อนหวัดดี ดูสิ บอกหวัดดีค่ะแม่แม่ อุ้ยอุ้ยเห็นไหมอุ้ย บอกหวัดดีค่ะอ่ะนั่งลงนั่งลง เห็นอะไรคะ เห็นอะไรคะ ได้ยินเสียงนกนะฮะ ขออนุญาตเกลียดชุดอ๋อ อากาศค่อนข้างหนาวนะ อันนี้นางเห็นนก
เฮ้ยทำไมเชื่อจังดูอะไรอ่ะ
ดูนก
ดูนกดู
ดูนกเวอร์เหรอ
feel ดูนกเหรอ
feel ดูนกเหรอ feel ชมนกชมไม้ feel แบบชมนกชมไม้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นหมวกกันน้ำค้างนะฮะอ่ะมึงเฉยเลย แล้วคือดูมุมใส่ชุด เป็นอะไรที่เป็นชุดตอนที่บูมเอาไป ที่ เป็นชุดที่บูมเอาไปญี่ปุ่นบูมไม่คิดว่าบูมจะได้เอามาใส่ที่ประเทศไทย
มือเช็ดกล้องหน่อยดิ
ต้องกลัวนะ
มัน
Good morning แม่ๆทุกคนเลยนะกับเช้าบรรยากาศที่ค่อนข้างที่จะหนาวนะฮะแม่ๆดูแลตัวเองกันด้วยก็คือใส่เสื้อแขนยาวด้วยนะจ๊ะเพราะว่าหนาวจริง
คุณทานนี้จะออกมานี้ไม่ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวป่วย
อันนี้ก็จะเป็น หมวกกันน้ำค้างนะคะแล้วก็เป็น ชุดนะคะ เพราะอากาศมันหนาวนะคะ ก็เลยต้องใส่ชุดให้ทะหน่อยนะคะ น้องบูมากับใครคะน้องบูมากับเพื่อนนะ นี่ก็จะสภาพคนตื่น7 โมงค่ะ สภาพคนตื่น7 โมงนะคะ เอาไว้ที่คอก็ได้เอาไว้หลัง
อยากวิ่งเลยอ่ะ
คอก็ได้
อยากวิ่งเลยอ่ะ
มึงไปใส่รองเท้าวิ่งสิ
ไม่มีรองเท้าวิ่ง ใส่รองเท้าแตะวิ่งนี่แหละ
เจ็บตีนอีห่า หมวกซื้อจากไหนครับ พี่แฟนคลับเอามาให้อ่ะแล้วเป็นแฟนคลับคนในหมู่บ้านนี่แหละ เนี่ยพี่เขาอยู่บ้านหลังเนี้ย <laughs> แฟนคลับเอามาให้นะคะพี่เขาอยู่บ้านหลังนี้แหละพี่เขาบอกว่าเขาเป็นแฟนคลับก็เลยเอามาให้แต่บูมไม่รู้ว่าซื้อจากไหนอ่ะ
<laughs> พอดีเลย
มีแฟนคลับเอามาให้ค่ะ ไหนรีวิวสิคะว่าคุณแม่ชอบหรือเปล่าเอ่ยอากาศแบบนี้ คือเหมือนหนูอยู่เขาใหญ่หรือว่าอะไรสักอย่าง something โอ๊ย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  ดูทางด้วยลูก สวัสดีแม่ๆเลยนะคะเพื่อน น่ารักแต่เช้าหมวกจะปิดตาทะค่ะ
อุ้ยดูน้องข้างในอ่ะ
อะไรไหมไม่เอามันฉี่ดมฉี่ตัวเอง แมว หนูได้ยินเสียงแมวเหรอคะ เนี่ยมึงรองเท้าแบบเนี้ยเจ็บตีนอะ
มากูใส่ไหม
ไม่เป็นไร เอามึงเจ็บหรือเปล่าลอง
ก็กูใส่บ่อยอยู่อันเนี้ย
เจ็บปะ
เจ็บ
เจ็บตีน วันนี้ในรุกผู้ดีอังกฤษล่ะ <laughs> จิบชาไงผู้ดีอังกฤษจิบชาอุ๊ยยังไม่เคยใส่หมวกอันนี้ถ่ายรูปเลยอะ
ควรจะแบบว่าแต่ง
แต่เป็นผู้ดีอังกฤษจิบชาเหรอ
ควรจะแบบว่าอันนี้มึง feel แบบ
มือ
ยามเช้าแต่งแบบชุดโค้ทน้องเลย ต้องมี
แม่แม่ แม่แม่อยากเห็นหมูทะลุคไหนบ้างคะ
อืมถามดิ
แม่แม่อยากเห็นหมูทะลุคไหนบ้างเอ่ยไหนพูดสิ
ชี้เก่งเนาะ
ฉี่สร้างอาณาเขตเนี่ยอย่าละ
ชี้เก่งนะ
ฉี่ไปเล่ แม่แม่อยากเห็นหมูทะลุคไหนเอ่ยแม่แม่ลองบอกหนูมาสิ หนาวนี้กอดใครกอดหมาค่ะ รักษาสุขภาพด้วยนะขอบคุณค่ะแม่ แล้วมันก็จะไปที่เดิมของมัน งงงง งงโบสีแดงเหรอ กระลอกกระลอก
ไหนล่ะ โอ้ยเฮ้ย
<laughs> มึงหลุดละ
อุ๊ยเสื้อแขนหลุดแล้ว
กระลอกเห็นกระลอกว่ะแต่ไม่เห่านะ ลุกฉี่ค่ะ ดูความสงสัยของมัน แขนหลุดแล้วโอ๊ยท้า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  ท้าใจเย็นเสื้อผ้าหลุดหมดแล้ว ท้า
ขอโทษ
ซะ ฮะ
แปลกล็อกคาบแล้วเหรอ
ลอกคราบแล้ว
ปล่อยนางปล่อยนางให้นางใส่อย่างนั้นแหละ ไม่ต้องใส่นางละ
คึกมาก
เมื่อกี้น่าจะถ่ายทันเนาะ
ต้องมายืนสองขาเหรอ
เออเออตอนนี้มันกระโดดอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเรียน ลุกคิคุอาโนเนะ ลูกสาวเชียงใหม่ เออรอบหน้าบูมใส่ผ้าใบมาเดี๋ยวบูมยังไม่ได้เคยใส่ผ้าใบเลยเนี่ย มันเป็นหมาเหมือนหมาตัวผู้อยู่ดีอะ FC จากอังกฤษค่ะมาดามท้าแต่เช้าเลย สวัสดีนะคะแม่ ลุคสงกรานต์อยากได้แบบดอกลายดอกเหรอแม่ คือจริงๆอ่ะธรรมชาติของมัน <laughs> มันก็โอเค อัพมา เอาออกเอาออกเอาออกมา มา เดี๋ยวบูมใส่แทน อุ้ย อุ้ยตอนเช้าหน้าบวมมากแม่ ไม่ไหว <laughs> ดูแค่หมาไปแล้วกันแม่ไม่อย่าดูบูมเลย ตอนเช้าคือหน้าบวมมากแม่ มันยังไม่เข้าที่นะคะ หลัง9 โมงหน้าก็จะวีนะคะ เพราะว่าบูมฉีดโบท็อกซ์เยอะมาก เมื่อกี้ตอนที่เขาเห็นกระรอกอ่ะบูมลุ้นให้เขาเห่ามากเลยเว้ย แม่จ๋าเมื่อกี้ตอนที่เขาแบบเห็นกระรอกอ่ะบูมแบบ จะเห่าไหมวะ จะเห่าให้แม่ได้ยินกันไหมวะ สรุปมันก็ไม่เห่า <laughs> หมูทะเป็นทอมปะคะน้องบูม ทอมอยู่กับกระเทยอะเนาะ อาหมวยต้อนรับตรุษจีนค่ะ
อยากเห็นทัศแต่งแนวอียิปต์ค่ะ
ตรุษจีนซุปเปอร์วาเลนไทน์นี่คือซุปเปอร์วาเลนไทน์หรือเปล่า
อยาก อยากเห็นหมูทะกับคุณบูมในลุคว่า วันวาเลนไทน์
14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ ของขวัญจากใจที่มอบให้เธอ ลูกคู่เพนสี มึงลุคนี้น่าสนใจมาก
ลุกเลยนะ
ลูกคู่เพนสีกับนักเรียน <laughs> อยากเห็น
ก็ต้องมีไฝติดแล้วก็มีผมหย่องดำๆ ใส่แว่น ชุดนักเรียนไอชุดครู
อุ้ย อยากให้น้องเป็นแรปเปอร์คาร์ดี้หรือนิกกี้ โอ้ย
ได้อยู่นะ
เลิศอยู่นะแม่
ได้อยู่นะ
มันวิ่งไปโน้นอีกแล้ว
ต้องนิกกี้เท่านั้นปะ
สาวญี่ปุ่นกิโมโนบูมแต่งแล้วนะแม่ลองไปย้อนดูนะแม่มึงระวังนะ เนี่ยมันก็จะพามาทางแบบนี้อีห่า
โอ้ย
Wonder Woman อ่ะใครที่บอกว่าอยากให้หมูทะแต่งชุดอะไรนะคะโอนเงินมาบัญชี <laughs> โอนเงินมาบัญชีบูมเลยค่ะเดี๋ยว
เพราะค่าชุดดำแพงมาก
พอค่าชุดนางแพงมาก <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะคะบูมก็ คือแต่ไม่เป็นไรนะคะบูมก็จะทำเพื่อแม่ๆทุกคนนะคะ ชุดรำซิ่งกระตีบ อยากให้หมูทะแต่งคอสเพย์ ได้อยู่นะ กี่นาทีแล้ว
13เอง
อ่ะสัก20นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ว่านางขี้นะคะ
ขี้ใช่ไหม
เออมันขี้ มึงอย่าไปดูมัน เดี๋ยวเราค่อยไปเก็บขี้มันทีเดียว หมูทะขี้นะคะ
เราอันนี้ที่เก็บขี้คือเก็บยังไงอะ
มาเดี๋ยวกูเก็บให้ดู
เดี๋ยวกูถ่ายให้
อ่ะ <laughs> อ่ะเธอ ค่ะ
ไปเก็บขี้จ้า
ไปนู่นแล้ว
เออมึงเก็บขี้ก่อน
ชีวิตของคน ตื่น 7:30 แล้วก็ต้องมาเก็บที่นะคะ
นางอยู่นู่น
ทำไมออกยากจังวะ มันคึกอะไรของมันอะ
เร็วมานี่ทะมา
มานี่ มารอบูมเก็บขี้ก่อน
มา ทะ
มันจะให้วิ่งกับมันนะสิ หาคนเล่นละ
<laughs> ทะมา
17
รอก่อนนะ แฮะแฮะทะ
ขา
มานี่ มานี่
มามึง เดี๋ยวเขาไปตามมันเก็บขี้ก่ นี่นะคะอุปกรณ์เก็บอึง่ายๆ
อืม
หาซื้อได้ที่
ไปนู่นละ
หนูไม่รู้ว่าซื้อที่ไหน นี่นะคะแล้วเราก็ใส่กับมืออย่างนี้ แล้วเราก็สุดหัวดู โอเค แล้วก็ มัดถุงค่ะ นี่
ข้าวมื้อเช้าของคุณบูม <laughs>